ยอมยอม
ให้มันออกหน่อยก็ดี
ยอมยอมยอม มีปัญหากับเราเหลือเกินนะนี่
น่าเอาของมาให้มันจะได้ออกออกตั้งแต่เช้า
ยอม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 
จริง
ยอม
สักแก้วไหม
เฮ้ย
วันสุดท้ายนั้นแม่งดีมาก
เออว่ะ
เข้าที่
ไม่ต้องพูด
สักแก้วไหม
นิ่งใช่ ดับเลยอะตอนเนี้ย ปึ๊บ
เรานี่ตั้งกี่แก้วจะไม่รู้กี่แก้วยังไม่เป็นไรเลย
จริงเหรอเก่งอ่ะ
แล้วพูดไม่ผิดเลยนะ ผิดไม่ได้กลัวเดี๋ยวโดนว่า
เออเดี๋ยวโดนว่าว่าทำงานไม่ได้
แล้วเสร็จปุ๊บโอ้ยแม่งมาเป็นหน้าเลย
หลังจากวันนั้นก็ไม่ได้กินอีกเลย
เหรอ
อืม
จริงๆก็เหมือนกัน
อืม
อืมดีแล้วแหละ
ประจำ
เฮ้ยผมน้อยมาก
อุ้ย
เอาเริ่มเหมือนกับว่าเป็นตัวละครเล่นเป็นใครยังไงบ้างคะ
หามอยู่
เริ่มแล้วเหรอคะ
แนะนำตัวก่อนค่ะว่าเออโอเค
โอเค
รับบทอะไร
ครับสวัสดีครับผมซิวนะครับซิวธนาธรครับรับบทเป็นมโนครับผม
ค่ะ ชิงชิงคณิษฐารับบทเป็นปันแก้วค่ะ
สวัสดีครับผมภูมิเกียรติภูมิครับรับบทเป็นเจ้าล่าหรือว่าศูนย์ครับ
สวัสดีค่ะมิลลี่อภิสราค่ะรับบทเป็นปียนาค่ะ
อันนี้แอบถามนิดนึงกล้องไหนฮะ
โอ้
อ๋อได้ทั้งคู่โอเค
มีสองกล้อง
โอเค อ่าแต่ละคนรับบทเป็นใครแล้ว character ยังไงช่วยแบบอธิบายหน่อย
ครับของภูมิรับบทเป็นศูนย์หรือว่าเจ้าล่านะครับ character ของเราก็จะเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึกนิสัยรวยหล่อครับ อย่ามองหน้ากันแบบนี้อย่าหัวเราะขอร้อง
เออมันเป็นความจริง
ค่ะชิงชิงอ่ะ
เป็นคนที่ใช้คำว่าเขาเป็นคนใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกในการตัดสินใจสิ่งต่างๆสมมุติว่ามี dialogue มาชุดหนึ่งแบบ5บรรทัดอย่างเงี้ยในการสั่งงานเขาจะไม่มีการคิดไปสั่งไปเขาจะรับข้อมูลมาทั้งหมดเสร็จปุ๊บแล้วก็ประมวลผลจนเสร็จแล้วค่อยสั่งงานไปทีเดียวเลย
อื
ครับ
มแล้วชิงอะคะ
ค่ะชิงรับบทเป็นปานแก้วค่ะปานแก้วก็จะเป็น เด็กสาววัย19 ปีที่มีความสดใสร่าเริงแล้วก็มองโลกในแง่ดีค่ะแต่ส่วนตัวปานแก้วก็จะ ชีวิตรันทดหน่อย
น่าสงสาร
ประมาณนั้น
ครับผมซิลนะครับรับบทเป็นมโนครับผมมโนก็จะเป็นเพื่อนสนิทของศูนย์เขานะครับก็ จะเป็นคนที่น่ารักอะเป็นคนน่ารักเป็นคนที่ว่า อารมณ์ดีประมาณนี้ครับ
ค่ะมิลลี่รับบทเป็นปียนานะคะปียนาก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆค่ะแล้วก็
เหมือนตัวจริง
มี <laughs> เหมือนตัวจริงเหมือนตัวจริงเรียบร้อยมากๆมีความเป็น
เหมือนจริงแล้ว
เป็นคือจริงๆอะแม่เราเหมือนเป็น feel หม่อมหลวงนิดนึงแล้วก็มีการศึกษาค่ะเพียบพร้อมทุกอย่างใช่
ซึ่งเรา
ตรงข้าม <laughs> อะไรอะไม่ได้นะ
เรื่องนี้ได้ข่าวว่าภูมิบอกว่ามีฉายาเป็นเจ้าชายน้ำแข็งกับเจ้าชายน้ำแข็งยังไง
ตัวเราเป็นเจ้าชายน้ำแข็งโยงกับสิ่งที่เขาพูดด้วยนี่คนหรือประติมากรรมน้ำแข็ง
เออ
ประติมากรรมน้ำแข็ง
หมายถึงหล่อมาก
ใช่ครับหล่ออยู่ยงคงกระพันอะไร
กูหมายถึงว่านิ่งมากนิ่งเหลือเกินน่า
คือบุคลิกด้วยการพูดจาแล้วก็สีหน้าเราอะค่อนข้างนิ่งสิ่งที่มันจะสื่อออกไปจะเป็นทางแววตาซะมากกว่าเพราะว่าเราจะไม่ค่อยใช้ความรู้สึกในการทำอะไรอย่างที่บอกไปเลยเราจะใช้สมองมากกว่าเป็นการ
อืม
control เหมือนแบบเหมือนเราเล่นหมากรุกอะเราจะไปนั่งแบบเฮ้ยตัวนั้นตัวนี้โดนกินอะไรเงี้ยไม่ได้
อืม
เราก็ต้อง control ทั้งหมดด้วยแบบเหตุและผลเท่านั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่จริงๆมันมาจากเหตุว่ามันมี story อย่างตอนที่หนึ่งก็เห็นแล้วว่ามีการแย่งชิงอำนาจกัน
อืม
คนตายมากมายซึ่งเป็นญาติญาติเราหมดเลยรวมถึงพ่อเราก็หายตัวไปอะไรเงี้ยถูกจับตัวไป มันก็เลยหล่อหลอมประสบการณ์เอยหลายๆอย่างเอยทำให้ เจ้าล่าเนี่ยกลายเป็นคนที่ต้องคิดวิเคราะห์ให้มากกว่าเดิมครับ
อืมเรื่องนี้คือแต่ละคนได้ข่าวว่าเล่นโตกว่าวัยมากเลยทั้งแบบโหพี่ซิลพี่ภูมิพี่วิลลี่อย่างเงี้ยแล้ว
โตกว่าวัยเหรอ
ต้องดูแล
โตกว่าวัย
ใช่นี่ก็โตกว่าวัย
ต้องดูแลน้องเล็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องดูแลน้องชิง
ไหนไหนขอที่มาที่ไปในการโตกว่าวัยและอ่อนกว่าวัยหน่อยใครจะเริ่มใครจะเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิด
เอาพี่สาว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 
ให้พี่สาวก่อนดีกว่าอันนี้ค่อยปิด
อ๋อก็ตัวปิยนาถก็คือมีความโตเพราะว่า เนี่ยต้องมีความโตกว่าน้องขวัญล่าและเออใช่ก็มีความเป็นพี่สาว
น้องปานแก้ว
ปานแก้ว
ปานแก้วขวัญล่ากำไร
ปัน น้องปันแก้ว
ขอนล่าคือกำไร
ขอนล่าคือชื่อกำไร
ห้าสี่สามสอง
ไลฟ์
อ๋อ ค่ะก็อย่างตัวปิยนาถเอ้าเริ่มได้เลยปะเอออย่างตัวปิยนาถนะคะก็ต้องมีความโตนิดนึงเพราะว่ามีความเป็นพี่สาวของน้องปานแก้วอะไรอย่างเงี้ยก็มีความต้อง
ได้เลย
จะ
อืม
<laughs> ไปต่อเลย
มีมาตรของความเป็นพี่มากขึ้น
เออขอบคุณนะน่ารักที่สุดใช่
ซิล
อ่ะเออตัวของผมก็จะเป็นเพื่อนของ ศูนย์ครับซึ่งอายุเท่ากันก็จะมีความโตกว่า <laughs> ทั้งสองคนเพราะนี่เป็นลูกพี่ลูกน้องผมในเรื่องนะครับก็
เออ
จริง
39เองค่ะ
อายุเล่นโตเล่นโ
อ่ะ สามสิบเก้า 39
เล่นโตกว่าวัยค่ะเพราะ
ต
เออเออเออ
เล่นเป็นเด็กอายุ 19
เออพี่ภูมิ
ตัวจริงอายุ 15อะไรเงี้ยเด็กอยู่
จริง
รู้สึกว่ากดดันนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นมากกว่าวัย
อ๋อ
หน้าเขายังไม่
แต่เขาทำออกมาได้ดีเขาดูแบบดูเด็กดูเด็กดูตะมุตะมิ
เออ
อ่า
อาศัยตัวเล็กไง
ก็คือ
ใช่อาศัยตัวเล็กเข้าสู้
อาศัยตัวเล็ก
คือมีชิงคนเดียวที่เล่นอ่อนกว่าวัย
ใช่
ใช่
เป็นเด็กน้อยของพี่ภูมิ
และเรื่องนี้ก็คือแบบว่าเราบอกเลยนะว่าเราสามารถอุ้มเขาได้ทั้งเรื่อง
เออ
เพราะว่าตอนนั้นน้ำหนักเขาน้อยมาก
อ่า
39เงี้ย
โอ
มึงคิด้ ยกเวทอยู่บ้านยังหนักกว่าเลย <laughs> อุ้มได้ทั้งวันเลยนะเราก็อุ้มเขาเข้าฉากเป็นนางเอกที่แบบเข้าฉากแล้วไม่หนัก
อ่
อืม
เบามาก
ามีอุ้มไหมมีอุ้มไม่เห็น
เยอะมากทั้งเรื่องนี้คุณไปดูเลยอุ้มขี่หลัง
เยอะเยอะเยอะ
เออ
แบกครับกันอะไรเงี้ย
แบบ
ฟินฟินเลย
เยอะ วันดีคืนดีเขาอยู่บนบันไดก็ทิ้งตัวลงมา
อ๋อ
เกิดแล้วไม่ได้ทำยังไงล่ะ
มีการแบบค้ำถ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบกระโดด
อ่า
อื
อ่า
ใช่แต่ว่าเราอ่ะเชื่อใจเขาว่ายังไงเขาต้องรับเราได้แน่
เขาเรื่องต่อ อืม คิดก่อน
ๆไม่เราเชื่อใจจริงๆเพราะบางทีอ่ะไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยพอเราโดดไปยังไงเขาก็รับเหมือนสัญชาตญาณอะไรอย่างเงี้ย
รับสิจะทิ้งได้ยังไงเรา สูงนะเท้านี่อยู่แบบระยะนี้แล้วอะเรา
เออ
ทิ้งตัวรับไม่ได้เจ็บหักอะผมว่ามีหัก
อืม
อ่ะเขาเรื่องต่อตัวภูมิก็โตกว่าวัยจริงๆเรื่องนี้มันก็แบบทำกันบ้านด้วย บางเพราะว่าเราไม่เคยได้รับบทที่โตขนาดนี้แล้วเข้าฉากกับจริงๆที่แบบก็ต้องเด็กลงไปอีกอย่างเงี้ยพอกันบ้านถ้าเกิดว่าเราไม่แน่นเราดูแบบ มันไม่ชัดพออ่ะมันก็จะดูแล้วแหม่งๆอะไรเงี้ยเพราะงั้นก็เลยดูหา inspire เยอะดูหนังดูซีรีส์ต่างชาติค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำกันบ้าน keep อารมณ์ไว้ให้มากแล้วก็ถ่ายครับ
ซึ่งในชีวิตจริงทุกคนเป็นเด็กน้อยของพี่ชิง
ว้ายไม่ต้องพูดค่ะเรื่องนี้ไม่พูดค่ะ เรื่องนี้ไม่พูดค่ะ
ยังไงคะยังไง
ยังไงยังไง
พี่ถามแบบนี้พี่ภูมิเกรงไหมก่อน
เออเก่ง
เออ
ไม่เกรงเอาจริงๆเพราะว่าแปลกแปลกเป็นนางเอกที่เข้าด้วยตั้งแต่แบบวันแรกตั้งแต่วัน
เลย
fitting ป่ะ
อ่า
แล้วไม่เกรงนะ
อืม
คุณเกรงป่ะ
ไม่เกรง
คุณไม่ต้องเกรงหรอก
ไม่ภูมิเจอพี่ชิงวันแรกเรียกพี่ชิงไหม
เรียกพี่ชิง
แล้วพี่ชิงบอกว่าไง
เออ
เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ภูมิมาบอกเองว่าไม่เรียกพี่นะผมเรียกชิงเฉยๆด้วยบทด้วยแล้วก็ด้วยหลายๆอย่างโอเคดี
เออ
ชอบเลย
รับคำเลย
ชอบเลยอยู่
รับคำ เอ
เออ
ดีก็อายุเท่ากันชอบ
อจากนั้นก็เรียกชิงมาอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกพี่บ้างแกล้งเขาบ้างบางทีอะไรอย่างงี้
แต่ว่าชิงอะเรียกพี่ภูมิมาตลอด
จะได้ดูเด็ก
เฮ้ย
จะได้ดูเด็ก
ดูเด็ก
เออ
ใช่
เออ
ให้คะแนนหน่อยมัน ได้ไหมได้อยู่ยังได้อยู่เนาะเด็กแหละ
ไอ้ผมให้ 10เพราะว่าผมดูตั้งแต่หน้างานแล้ว
เต็มเท่าไหร่ 10
วาย 10เต็ม10 สิ
อ๋อโอเค
โอเค
นึกว่าจะแบบ
เราเป็นคนยังไง
ไม่นึกว่ามันจะโป๊ะปะอะไรหรือเปล่าเออ
10 เต็ม100อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
10เต็ม10 10เต็ม10เพราะว่าคือตอนเข้าด้วยกันเนี้ยเขาจะมีเสียงที่แบบเปลี่ยนไปเลยเราก็แบบ กันบ้านคุณทำมาดีนะเนี่ย19การทานอาหารการพูดจาอะไรเงี้ยอะไรนะหนูจะโมโหแล้วนะไหนลองทำ
หนูจะโมโหแล้วนะ
เนี่ยดูดินะ
เอ็นดู
ได้เราก็เลยรู้สึกโอ้โหเออใช่เขาดูเด็กจริง
พูดเสียงสองได้ไหมอะชิง
เสียงสองเสียงสาม
เออ
ไม่เสียงสองคือเราแค่รู้สึกว่าถ้าเหมือนพอมันอ่านบทเยอะๆอะค่ะเราก็จะรู้ว่า character ของปานแก้วเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็เหมือนใส่ความเป็นปานแก้วเข้าไปเยอะๆ
อืม
เอาตัวชิงถอยกลับมาก่อนอะไรเงี้ยเออ
อ่า เดี๋ยวชิงไฟ
ฮะ
ชิงไฟ
แล้วก็จะเป็นแบบเป็นปานแก้วใส่เข้าไปมันก็จะง่ายขึ้นค่ะ
อย่างซิลล่ะเรื่องนี้เล่นเรื่องที่สองละ
ครับผม
กดดันไหมมาเจอแบบโหรุ่นพี่
กดดันเพราะว่าผมเจอเหมือนผมก็เห็นเป็น เห็นพี่ชิงมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นกับพี่
แรงนะดอกนี้แรงนะ
แกอย่าพูดแกอย่าพูด
รู้สึกยังไงบ้าง
เปล่าเปล่าเหมือนติดตาม
ดีนะไม่พูดว่าแบบเออผมไม่ได้ผมมาดูละครพี่ชิงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเนี้ยโอ้โหเจ็บเลยนะ
โอ้โหนั่นแย่นะ
ซิวพูดดี
เออ ยังไงอะยังไง
ก็ตอนแรกแรกๆก็เก่งครับเพราะว่าเหมือนเราเป็นน้องใหม่ด้วยเพิ่งเรื่องที่สองเองครับก็แต่ว่าด้วยความที่ว่าได้พี่ๆเหมือนเป็นเหมือนคอยช่วยละลายพฤติกรรมให้เราอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกโอเคผ่อนคลายนะ
ๆครับ
เกรงใครมากที่สุดเกรงใครมากที่สุด
พี่ชิงนี่แหละ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้ว่าตอนแรกๆผมก็เหมือนยังไม่เคยคุยนะครับเหมือนตอน fitting ก็ไม่ได้เจอกันเลยอย่างเงี้ยก็ไปเจอกันวันแรกก็เหมือนเขาก็จะเหมือนเงียบๆอ่ะเออไม่รู้ว่าเหนื่อยมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่กล้าเข้าไปหาเขาอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ โอ้พี่อยู่จากซีนแรกไง
อืม
แต่ว่าเรามาแบบเกือบเย็นแล้วไง
มาหลังแล้วเออผมมาหลังแล้ว
เออ
แต่นี่ซีนแรกที่เข้าด้วยกันจำได้เลยท่อง dialogue กันยับเลย ซ้อมต่อกันอยู่นะก่อนจะเข้าฉาก
แต่เราไม่ได้เก่งกับนางเอกเราเหรอที่คู่กับเราพี่กิฟเขาเออวันนี้เขาไม่มาด้วย
อ๋อพี่กิฟต์ไม่ เอาจริงๆรู้สึกโชคดีมากครับเพราะว่าเหมือนเรื่องแรกของซิวใช่ไหมครับได้คู่กับพี่กิฟต์ก็พอมาเรื่องต่อเรื่องนี้อะครับก็เหมือนผ่อนคลายมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเรื่องก่อนพี่เขาก็คอยช่วยผมอยู่แล้วไงก็รู้สึกว่าเหมือนเคมีเรื่องนี้ก็จะดี
อ่า
เด็กปั้น
ขึ้น
เด็กปั้น
เด็กปั้นเด็กปั้นเก็บ
เด็กปั้นเด็กปั้นเด็กปั้นพี่กิฟต์ครับ
เด็กปั้นคุณกิฟอ๋อเลี้ยงพี่กิฟเขาเลี้ยงมา
ไอ้คุณกิฟก็เด็กปั้นผมนะ
เอ้ย
เว้ย
เอ้ ย
ผมปั้นเขาขับรถนะในเรื่องเนี้ย
โอ้โห
โอ้
โอ้
น่ากลัว
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ยังไงเล่าเล่าเล่า
เขาขับรถไม่เป็น
อ่า
ไม่เป็นเลยนะ
ไม่เป็นเลยแล้ว
คือไม่รู้ว่าสตาร์ทยังไงเข้าเกียร์เร่งเบรกไม่รู้เลย
อืม
และในเรื่องเขาขับรถเยอะมาก
ใช่
อืม
แล้วบางทีอย่างเงี้ยเวลาเขาแบบเขาเข้าฉากใช่ไหมคะคือชิงอ่ะนั่งในรถที่คือเขาอะต้องเป็นคนขับให้ชิงนั่ง
อืม
แล้วพอเสร็จพอเขาจะลงอ่ะเขาก็ไม่แบบไม่ปลดเกียร์ P
ไม่เข้าเกียร์
เออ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 
ไม่เข้าเกียร์
ดี
P ไม่อะไรเลยคือมันก็ยังเป็นเกียร์ D อยู่ชิงก็ค่อยๆหันไปแบบดึงเบรกมือกรึ๊ดแล้วชิงก็ค่อยๆเปิดประตูลงไปแต่คือจริงๆแล้วอ่ะคือเขาอะควรจะแบบเออจากเกียร์ D อ่ะควรเป็นเกียร์
อืม
P ก่อน
อี
ไอเราก็แบบทำยังไงวะก็เออเราก็เลิกลากเพราะว่าเราก็แบบคือถ้ากิฟถอนคันเร่งอ่ะ
ๆเลิกลักแล้ว
ไอ้ยถ้าไอ้กิฟถอนเบรกอ่ะ
ถอนเบรกอะก็ไหลเลย
คือรถไหลเลยไอเราก็แบบหวังดีไงช่วยดึงเบรกมือ แต่ว่าต้องดึงเพราะว่าเหมือนกล้องมันอยู่ข้างหน้ารถอะไรเงี้ยมันก็เห็นเราทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบ
กล้องก็ไม่ถูกด้วย
เออมันก็ต้องเนียนๆอ่ะมันก็ต้องค่อยๆดึง เราก็ทำเป็นเหมือนว่า
ไม่เป็นไรที่ไม่มีใครรู้
คือเราไม่สามารถแบบว่าหันไปแล้วดึงได้เราก็ทำเงี้ยแล้วเราค่อยๆดึง
นี่ก็เหมือนกัน
เพราะว่ากลัว
ตอนเข้าฉากบางทีนั่งด้วยกันเนี้ยคือถ้าเกิดออกถนนใหญ่บางทีเราขับเอง
อืม
ก็แบบว่าเหมือนสลับกันขับอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดอยู่ในซอยแล้วเป็นซีนที่เขาต้องขับก็ให้เขาขับดีกว่าเพราะว่าด้วยบทด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราควรเป็นคนนั่งมากกว่าคนขับ
อืม
เราก็บอกว่า เออคุยกับฝ่ายเสียงยังไม่ต้องรีบเฟดเสียงขึ้นนะตอนนั่งอยู่ในรถอ่ะเราจะได้คอยบอกไปอีกไปอีกเหยียบตรงนั้นทำอย่างนี้ เราก็จะคอยพูดแต่คีปหน้าเราเนี่ยคีปหน้าเหมือนอยู่ในเรื่องของแบบละครมาก แล้วเราก็จะพูดไปแต่ปาก เหมือนคุยเนื้อหาในเรื่องแต่จริงๆเปล่า
สอนขับรถ
ยกเบรกไปอีกไปอีกแต่เร่งหน่อยเร่งหน่อย โอเคจอดจอด ดันเข้าเกียร์พีดึงเบรกมือปิดไฟโอเคเรียบร้อยไปลงแล้วก็เล่นต่อ
เออ
เออกิฟขับรถอะน่ากลัวมาก
แต่เขาขับรถได้เพราะผมนะ
อ่า
เป็นไง
ภาคภูมิใจ
จบสวย
เจ้าสวย
เลยทีเดียว
ทุกคนมีประสบการณ์ความกิฟมินไม่มีไหม
อุ้ยลืม
มิลลี่ซีนนั้นน่ะซีนดราม่า
โอ้โหซีนที่เราเล่นด้วยกัน
มีไหม
Energy คุณแรงมาก
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเราอะเกือบตายใช่ไหมเราก็แบบร้องไห้เศร้าโศกเสียใจมาก
ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง
อ๋อโอเค
นั่งร้องนั่งร้องกัน
รู้ว่าซีนอะไร
ไม่ใช่
อยู่สองคน
ในเรื่องร้องไห้กันสองคนแบบพี่น้อง
เออ
อ๋อ
กอดคอกันอยู่หลังรถแล้วพี่กิ๊ฟเป็นคนขับรถ
อ่า
โอ้โหคุณพี่ไอเราก็ต้องดราม่าก็ต้องบทก็ต้องพูดพี่กิฟนะคะไม่รู้เป็นอะไรขับแล้วมันจะมีแบบลูกหนอนอะมันเรียกว่าอะไรลูกหนอน
ลูกระนาด
ลูกระนาด
ลูกหนอน
พี่กิฟอะไม่เหยียบเบรกนะทุกคนเวลาเจอลูกระนาดอะ คันเร่ง
ช่วงล่างเขาดีหรือเปล่า
ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเงี้ยแล้วเราอะเราร้องไห้ อย่างเงี้ยมันแบบ คือมันตลกมากอะแต่คือตอนนั้นอะเครียดมากเพราะว่าเราต้องแบบโฮอารมณ์อะแล้วพอแบบคัดปุ๊บนะพี่เกด
แต่ก็เหมือนก็
ว้ายเหยียบเบรกหน่อย
ชะลอนิดนึง
น่ากลัวจริงๆมันมืดด้วยประเด็นอ่ะ
เหยียบเบรกน่ากลัวจริงๆ ใช่ตอนนั้นแบบดึกด้วย
คนไม่มาเท่ากับเละนะฮะ
เออเผา
วันนี้กิฟจามไม่อยู่
ไม่กล้าแล้วผมไม่กล้าพลาดตอนไหนแล้วทีนี้
เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของจังหวะสะอื้นไง
กลัว
อ๋อแบบ
อ๋อ
สะอื้นแรงนะ
เอ๊ะ ใช่ เป็น feel นั้น
อันอันนี้คือคนที่มีเรื่องเล่าเผาเยอะสุด
เรา
อืม
เออมีใครพีคสุดอีกไหม
พีคเหรอพีคในเรื่องไหนอะเอาเรื่องดีหรือไม่ดี
มันพีคทุกคนนะ
เออ
มันพีคทุกคนนะ
เอาเรื่องซิลสิอะ
อะไร
น้องใหม่อ่ะรับน้อง
ไม่มีผม
เอางี้
ดี
มีรับน้องไหม
พีคในเรื่องที่ on air ได้
อ๋อ
อ๋อซิลเหรอ
โอเค อ๋อไลฟ์นี่นะ
ไม่ซิลน่ารัก ซิลไม่มีอะไรซิลน่ารักซิลน่ารัก
เอาพีคในเรื่องที่ on air ได้
สื่อน่าร
เออั
ก
เอาพี่ชิงดีกว่าพี่ชิงมีไหมครับ
พี่ชิงจะเป็น feel
ยังไง
ขำก่อนแล้วลุ้นนะเด็มันจะพูดอะไรออกไป
คือ ไม่อ่ะอันเนี้ยคือนาธมาน่ารักทุกอย่างแต่คือพี่ชิงจะเป็น feel แบบว่าสมมติว่าขำแล้วอ่ะจะหยุดไม่ได้คือขำแล้วมันจะโชกแล้วมันไหลมันจะแบบเออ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 อย่างเงี้ย แล้วมันมีซีนที่ต้องแบบทุกคนอะถ่ายไปหมดแล้วเหลือกล้องอะต้องรับหน้าหนูคนเดียวใช่ปะแล้วสองคนเนี้ยนั่งอยู่ด้วยกันแล้วเขาต้องต่อบทให้หนูเขาก็พูดบทไปนะแต่ว่าเขาหันหลังให้ใช่ไหมเพราะว่ากล้องไม่ได้รับเขาแล้วหนูก็ต้องพูดแบบคุณศูนย์คะนาดว่าเราสองคนเนี้ย อึกอึกอึกอะไรเงี้ย
หรือหันหน้ามันจะดีกว่า
คือตลกมากอะแล้วคือหนูอะก็แบบไปต่อไม่ได้เพราะหนูก็ขี้ขำเหมือนกันอะ
เออ
เออซีนนั้นก็ถ่ายอยู่นานค่ะนั่นแหละ ตลกดี
ก็คือในเรื่องก็คือ
ยังยืนยันว่าละครเราเป็นดราม่าใช่ไหม
ดราม่าโอ้โหดราม่า
ดราม่า
แต่ตอนถ่ายทำก็สนุก
สุดๆเลย
นี่มัน
ตอนไหนทำสนุก
แบบว่า comedy แล้วนะ
เออพูดถึงเรื่องการร่วมงานกับค่ายนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างผู้กำกับผู้จัดของเรา
โอ้เรื่องนี้ภูมิร่วมงานเป็นเรื่องที่สองแล้วเรื่องที่แล้วมนตราตะเกียงแก้วก็ใช้คำว่ารู้มือกัน รู้มือกันจังหวะเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดิวกันง่าย
อื
ก็ป้าตุ่มเป็นคนกำกับแล้วก็พี่หลอดก็คอยมาดูบ่อยมากอย่างซีนแรกที่แบบว่าภูมิอยู่ลอนดอน
อืม
ลอนดอนแถวๆนี้แหละแถวๆนี้ก็ลอนดอน
ตอนแถวๆนี้แหละ
<laughs> ก็พี่หลอดไปดูเองเลยไปคอย brief เองเลยว่าเพราะมันเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างที่เราเป็นเด็กคนหนึ่งกับตอนที่ซีนต่อไปเงี้ย part ต่อไปเราจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราควรจะมีน้ำเสียงแบบไหนสีหน้าแววตาท่าทางหรือว่าสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยมันควรจะเป็นประมาณไหนกันแน่อย่างเงี้ยพี่หลอดมาคอย brief เองเลยอย่างซีนที่ภูมิกับซิลเงี้ยนั่งจิบกาแฟอยู่ด้วยกันก็คือพี่หลอดมานั่งเช็คทุกรายละเอียดเองเลยครับ
อืม
ละเอียดมาก
ฮะ
เก่ง
อ๋อนิดนึงครับ
เก่ง
<laughs> ก็นิดนึงแต่ว่ามันดีอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเขามาจิ้มให้เลยว่าเราควรทำอะไรยังไงบ้างมันก็จะเสริมในจุดที่เราแบบเผลอปล่อยปละละเลยไป
ใช่
ซิลเก่งกว่าไหมล่ะ
เฮ้ยอันนี้วันที่พี่หลอดมาเขาเรียบร้อยค่ะ
โอ้
หรอ
เขานิ่งมาก
เรียบร้อยคือแข็งไปเลย
แข็งไปเลย
อยู่นิ่งเลย
ทำอะไรไม่ถูก
ผมเกรงอันนี้ยอมรับเลยว่าถามแบบเหมือนไปถามพี่กิฟว่าพี่หลอดดุไหมอะครับพี่หลอดดุไหมครับ
ทำอะไรไม่ถูก
ได้คำตอบว่า
ไม่ดูไม่ดู
ไม่ดุไม่ดุ ไม่ดุแต่ละเอียดมากแต่พี่กิฟบอกว่าเหมือนพี่หลอดเป็นคนที่ละเอียดมากเหมือนว่า
แล้วได้คำตอบว่าอะไรคะ
อ่า
เหมือนเวลาเราถ่ายซีนอะไรอะครับก็จะให้ซีนนั้นให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อที่จะแบบว่าให้คุณผู้ชมได้รับชมที่ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห มีสาระมี
พูดดีพูดดี
ส่วนป้าตุ่มน่ารัก
สาระ
เอ
เออ
น่ารัก
น่ารัก
อ
เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง
อ่าพี่ชิงล่ะพี่ชิง
ของหนูก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเรื่องแรกก็คืออกธรณีค่ะ
โอ้นาน
ก็คืออันเนี้ย
เรื่องอะไรนะ
อกธรณี
นานนะ
โอ้ ทิ้ง
ใน
กี่ปีแล้วอะคะ
ในรอบกี่ปี
เออเอาเป็นว่านานแล้วกันค่ะ ตัดเรื่องปีไปก็ค่ะก็จากอกธรณีแล้วก็มาเป็นเรื่องขวัญหล้าค่ะซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ได้แม่ตุ่มกำกับทั้งสองเรื่องเลย
ว้า
ใช่
น่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิมแต่ว่าเขาใจดีขึ้น
คุ้นเคยคุ้นเคย เอออ้าว
ตอนนั้นเขาดุกว่านี้
อ๋อ
ตอนนี้
ดูนี่อีกเหรอ
ใช่ตอนนั้นดุกว่านี้แต่ว่าอันนั้นก็คือเป็นละครเรื่องแรกๆของเราด้วยไง
ว้าว อ่าอ่าอ่า
เออเขาจะแบบว่ามีการแบบว่าเคี่ยวหน่อย
เคี้ยวเข็ด
การปรับจูนเยอะ
ใช่แต่มาเรื่องนี้ก็คือโดนนักแสดงแกล้งอย่างเดียวเลยค่ะแม่ตุ่มเพราะว่าแม่ตุ่มเป็นคนแบบเป็นคนบ้าจี้แล้วเวลาเราแบบเราให้พูดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราเข้าไปแย่
เอ้ย
เฮ้ย
เราจะเป็นแบบนี้
อันนี้ acting
เขาจะเป็นแบบนี้เล่นดีมาก
ใช่เลย
อ่าวิลลี่หลังวิลลี่หลัง
อ๋อ มิลลี่ก็ร่วมงานกับดีด้าเป็นเรื่องแรกเหมือนกันค่ะ สนุกมากค่ะ ทั้งกองคือเฮฮามากๆ ต่อให้ละครมันจะแบบดราม่าเข้มข้นแค่ไหน แต่ว่าแบบพอ cut ปุ๊บอะทุกคนก็กลับอยู่ในสภาวะที่ happy มีความสุขค่ะ
แต่ละครเรื่องนี้นะ
อืม
ภูมินี่จะแบบบางทีเราจะแบบ fight กับป้าตุ่มบ่อย fight กันแบบน่ารักน่ารักนะไม่มีอะไรพอมิลลี่มาเท่านั้นแหละ
อ๋อ
เข้าขากันเลยแล้วลุมตัวนี้
ใช่ คือหนูอะจะเป็นแบบคนที่โดนตลอดไม่รู้ทำไม
บางทีจะเถียงกับป้าตุ่มบ่อยคุยกันอะไรกันเงี้ยจะแบบเหมือนแบบ
ยังไม่รู้อีกเหรอ
fight กันเอ้ยอย่างงี้ป้าตุ่มป้าตุ่มเอ้ยอย่างงี้สิภูมิอะไรเงี้ยเราเหมือนแบบ
เดี๋ยวเถียง เออ
คุยกันบ่อยปุ๊บ
พอเปลี่ยนหน้าเข้าซีนปุ๊บ
พอมิลลี่มาปั๊บโอ้เป็นพวกเดียวกันแล้วแบบจัดการฝั่งนู้นเลย
เออโดนนี่คนเดียวเลยงงมาก ทำไมอะเราแบบเราหน้าแกล้งเหรอ
อยากรู้จริงๆเหรอ
ทำไมอะภูมิ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เราไม่น่ารักหรอทำไม
คำถามต่อไปว่าอะไรนะ
แต่เรื่องนี้เห็นมีบูบูกันด้วยอ่ะ
อ่ามี
เออใครได้บูอะไรยังไงไหมบูเยอะดูมีบูเยอะอยู่นะ
ภูมิได้ action บ้าง
เออ
ก็พอดีกับช่วงจังหวะภูมิถ่ายภูเขาเงาพยัคฆ์ด้วยแหละ
อ่า
ลายบูก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
อ่า
แล้วดีด้าก็ไม่ต้องห่วงเมื่อก่อนเขาเคยทำบู
เออ
โอ้ลายบูสนุกลายบูสนุกอย่างช่วงสั้นๆที่แบบว่าเอ้ยเราชื่อศูนย์ไม่ใช่เจ้าล่า
อืม อืม
ก็มีต่อยตีกันไปบ้างเบา
อืมชิงก็ได้บูนี่ใช่ไหมบูหน่อยไหม
เขาส่วนใหญ่จริงๆมีบู๊แต่เขาตัดให้หนูหน่อยอะค่ะ
ๆบูเข่าช้ำเลยอ่ะ
ตัดตัดออก
ช้ำอ๋อเหรอ
เพราะว่ามันมีผิดพลาดเยอะค่ะหนูในเรื่องของการบู๊อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็มันมีบางวันที่แบบเหมือน ผิดคิวค่ะแล้วก็ไป กระแทกแขนกระแทกศอกของพี่ผู้ชายที่เขามาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข่าช้ำแบบว่า
เราเอาเข่าไปตีเขา
เล่นจริงเจ็บจริง stand-in ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอ้โห
อุ้ย
หนักเลยอันนั้นหนักเลย
คือเรารู้สึกว่าจริงๆเขามาจากหนังเจ้าใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเขาต้องบู๊เก่งอะนะต้องอะไรเงี้ย
เออเออเออ
เรารู้สึกเฮ้ยสบายใจพี่ตุ่มก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาเล่นหนังเจ้ามาสบาย
เดี๋ยวเขานุ่งผ้าถุงห่มสบายเขาไม่ได้ห่มสิ้น
เออ เล่นไปเล่นมาเป็นห่วงมากเลยโดดมาจะหักไหมเนี่ยจะอะไรหรือเปล่าโดดเดี๋ยวต้องลงอย่างนี้นะถ้าเกิดเผลอล้มต้องแบบพลิกตัวอย่างเงี้ยต้องคอย
ใจเย็น
save
ๆอันนี้คือที่มาของการอุ้ม
ใช่แล้วเป็นคนที่เวลาเราจับข้อมือ
อ่ะ
คนทั่วไปจะโดนจับแบบบีบใช่ไหมแต่ของเขานี่เราจะแบบประคอง <laughs> ใจเนี่ยปกติจากการวันนี้จะเป็นแบบนี่คือแรงนะแต่แค่นี้นี่คือแรงที่สุดแล้ว
เขาไม่กล้าบีบ เขาไม่กล้าบีบก็คือเราจะแบบไปเอง
บางทีสะบัดแล้วแก๊ก
กระดูกจะหัก
อุ้ย
เลิกลากเลย
อุ้ย
มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกตินี่เมื่อกี้ก็ตกใจ
เพราะจูงมือนิดนึงก็
ไหนลองยกมือเนี่ยแล้วคุณดูข้อมือดิ
เออ
<laughs> เมียนเนี่ย
นิ้วก้อยเออ เอาวิลลี่เหรอวิลลี่ข้อมือเท่าไหร่
อุ้ยอย่าไปเที่ยวพี่ชิงตัวเล็กอ่ะ
นี่ อันนี้ต้องจับให้มั่น
ทำไมเราไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก
energy เยอะ
อ๋อ
อ่ะเราได้บูกับเขาด้วยไหม
เราไม่ได้บูแบบถึงขั้นเตะต่อยแต่ว่าเราจะแบบว่าวิ่งหนีเข้าป่าแล้วก็มีแบบ
ฉุดกระชาก
ปีนหน้าผงหน้าผาอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วซิลอะ
ของผมก็
มียิงปืนหรอปะ
เพื่อนพระเอก
มียิงปืนแล้วก็มีเตะครั้งเดียวครับ
แล้วหน้าตอนยิงปืนเป็นยังไง
อ่ะ ตกใจดิ
เอายังไม่เคยยังไม่เคย
<laughs> ตกใจจริงยังไม่เคย
ตกใจเอฟเฟกต์
ใช่ไหม
ผมยังไม่เคยเล่นละครบูครับผม
เออ
ส่วนมากก็ เออพี่กิฟจะเป็นคนปกป้องผมมากกว่า
แต่คู่เขาเนี่ยกิฟเขาเป็นคนที่แบบยิงปืน
เก่งมาก
ใช่ใช่ใช่
ปั้งตานี่นิ่งกิฟเลยนะ
เขาไม่มีกระพริบตาเลยนะนี่แบบ
เนี่ย
โหสุดยอดอันนี้
คุณลองไปดูรูปดิรูปนิ่งอะ ฉากจังหวะกดนี่ตาแบบนิ่งเลยนะแล้วแบบตัวกระสุนเพิ่งออกอะปืนแบบขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่กระพริบตาเลยอะนี่ยังไม่ได้เลยนะบางทีอะยังตกใจ
เขาเก่งมาก
เขาเก่งเก่งเก่งมาก
เออ
เขาบูเก่งด้วยเขาบูสวยด้วย
เห็นขี่ม้าด้วย
อ๋อ
ก็พี่กิฟพาขี่
ก็ เออ
ใครขี่ใครเป็นคนขี่
พี่กิฟพาขี่
แต่ในรูปดูโรแมนติกคือเธอซ้อนหลังกิฟอยู่ข้างหน้าดูโรแมนติก
ก็ อุ้ย
ภาพที่ออกมาของการถ่ายทำ
สรุปคือยังไง
โอ้โห จริงๆก็ยากอยู่นะขี่ม้าเพราะว่าตอนแรกอ่ะเหมือนแม่ตุ่มเขาให้ผมไปซ้อมก่อนม้าก็แบบดีดเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ผมก็แบบ อย่างนี้ไว้อะให้นิ่งไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างเงี้ยก็ดีที่ว่ามีการซ้อมก่อนการไปถ่ายจริงอย่างเงี้ย
ตอนนี้กระแสเป็นไงบ้างละครวันนี้แบบ EP ที่3
หลังจากออกไป
เออ
คนก็บอกว่าสนุก
วันนี้ EP 3
คนบอกว่าเดินเรื่องเร็วสนุกอะไรเงี้ย
อืม
คือภูมิรู้สึกว่าการเดินเรื่องเร็วหรือการเริ่มต้นเรื่องแบบเขาไม่ได้เริ่มแบบ สตาร์ทใหม่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องราวแบบไล่ล่ากันมาเลย
อืม
แล้วก็เปลี่ยนข้ามปีข้ามอะไรเงี้ยไปเลยอะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคนดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราเข้าอยู่ในเรื่องแล้วโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัว
อืม
มันก็เลยน่าจะเป็นจุดที่แบบดึงคนดูเข้าไปแล้วสนุกครับ
ผลกระแสตอบรับดี
โหดีใน part ของภูมิเขาบอกว่าเออเสียงเราแบบเหมือนดูมีเสน่ห์เสียงแบบดูดีอะไรเงี้ย
หล่อ
เออเราหล่อรวยเรื่องนี้หล่อรวย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อันนี้เราพูดเองหรือว่า
อันเนี้ยเอาอีกแล้ว
อืมเอาอย่างนะ
ฮะ
เราพูดเองหรือเขาชมจริง
ใช้คำว่า หยิบมาผสมกัน
อ่ะฝากติดตามละครหน่อยอ่ะผัด
ให้ฝากละคร
อ่ะซิลพูดบ้าง
น้องใหม่อ่ะ
ครับผมก็ฝากละครเรื่องขวัญหล้าด้วยนะครับ on air ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 19 นาฬิกานะครับทางช่อง 7 SD นะครับกด 35 นะครับ
เหลือให้เพื่อนบ้างอ่ะเพื่อน
อ่ะมิลลี่อีกคนนึง
ไม่ฝากความสนุกเลยมันปิดเวลาเลย
อ่ะ
ปิดจบเลยอ่ะ
อ่ะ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 แบ่งกันแบ่ง
อ่ะฝากความสนุกฝากความสนุก
อ่ะ
กัน
ฝากความสนุกอย่าเพิ่งยงอย่าเพิ่งยงตื่น
อ๋อเออ energy energy โอเค ค่ะเมลี่ก็ฝากละครขวัญหล้าด้วยนะคะรับรองว่าครบรสสนุกแน่นอน
อ่า
มีทั้ง comedy โรแมนติกดราม่ามีทั้งแอคชั่นด้วยค่ะ เรียกได้ว่าครบรสจริงๆไงก็ฝากละครเรื่องขวัญหล้าและก็พวกเราด้วยนะคะ
เออ
ค่ะก็ฝากความสนุกของคู่เราด้วยนะคะก็มาร่วมลุ้นกันว่าศูนย์กับปานแก้วเนี่ยจะลงเอยกันยังไงฝากไว้ด้วยค่ะ
แล้วเรื่องราวของการที่เราจะตามหากำไรเนี่ยจะเจอไหม
อืม
แล้วการแย่งชิงดินแดนกลับมาการต่อสู้กับเจ้าอาจะเป็นยังไงก็ฝากความเข้มข้นด้วยครับ
เอ
โอเค
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ